นี่นี่นี่อ๋อ นี่หนึ่งปี
1 ปี 6 เดือนโดยประมาณค่ะ
1 ปี 6 เดือนโอ้โหดูสูง <laughs> เออนี่ครับ กี่ไร่กี่ไร่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
มีประมาณ 25 ไร่ค่ะ
25 ไร่ก็ปลูก
มันปลูกผสมค่ะ
ปลูกผสมหลายรุ่นเนาะหลายรุ่นโอ้
ใช่ค่ะ บางต้นก็เป็นโรคตายอะไรบ้างปลูกเสริม
อ่าอ่าอ่า อืมเอออาร์ดีนี่ใช้นานยังเพิ่ง
ใช้ ก็นานสักพักหนึ่งค่ะ
สักพักหนึ่งอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ถึงก็แตกยอดดีเนาะ
ใช่ก็ตั้งแต่เริ่มปลูกนี่ก็ใช้
อ่า
RD อ่ะ
อ๋อใช้อาร์ดีตลอดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ <laughs>
ก็ดูถ้าดูจากแปลงนู้นนะคะมันโตทันกันหมดเลย
ครับ อ๋อ
มันมีต้นที่ปลูกก่อน
อ๋อปลูกก่อนปลูกหลัง
แล้วก็ปลูกทีหลังค่ะ
เออ
โตทันกันหมดแล้ว
แต่ว่าทานกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ <laughs> นี่นี่ แสดงเมื่อก่อนนี้เขาก็เป็นโรคเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นโรค
เนาะ
เมื่อ
เนี่ย
เมื่อก่อนนี่มันไม่ค่อยมีใบเลย ฉีดอาหารเลี้ยงอย่างเดียวเลย
อ๋อ
กลัวลูกไม่ได้
อ่า เนี่ยพอมาใช้อาร์ดีปุ๊บเนี่ยไอตัวเนี่ยแผลมันแห้ง
ใช่ค่ะ
ที่จากเป็นโรคเน่าโคนเน่าอะไรนะแห้งเลย
อืม
เนี่ย แผลแห้งแล้วปุ๊บมันจะมีเนื้อเยื่อแตกขึ้นมาใหม่
ใช่
มาจะมาปิด เนี่ย จาก ทำไมงั้นแล้วแห้งลงมาแห้งลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตายเออ
ใช่ แห้ง ปีที่แล้วต้นนี้แทบไม่มีใบเลย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรใบหายเกลี้ยงเลย
อ่ามันก็จะเป็นโรคเนี่ยมีก้านธูปด้วยอะไรด้วยนะตอนนี้เริ่มแตกยอดใหม่ละ
อืม ใช่
แตกยอดใหม่ อันเนี้ยพอฉีดเราฉีดอาร์ดีไปเนี่ยทุกๆตามกำหนดเนี่ยทุกๆ5 วัน7 วันเนี่ย5 ซีซีแต่น้ำ20 ลิตรเนาะ
ใช่ค่ะ
เราจะใช้ไอ้ถังเท่าไหร่
ใช้ถังพันลิตรค่ะ
1,000 ลิตรก็เราก็ใช้แค่250 ซีซี
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ฉีดทั้งสวนก็ใช้
ฉีดทั้ง
ถังพันลิตรแค่2 ถังค่ะ ฉีดทั้งสวน
อ๋อ อ่า
ประหยัดมากเลย
ประหยัดมาก
ใช่
<laughs> อ๋อมันแห้งไปเฉย
ใช่แห้งไปเฉยๆรักษาไม่ทัน
ๆรักษาไม่ทัน
มันมีช่วงที่ห่างยาด้วยไม่ค่อยว่าง
อ๋อ อ๋อ นี่เอาอะไรทาไว้ไม่รู้เนี่ย
มัน มีปูนขาวมีผสมยา
อ๋อ
รักษาหลายอย่าง
<laughs> อ๋อเมื่อก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ผมเมื่อก่อนก็ได้ลูก เหมือนกันเนาะ
ตอนนี้ปีที่แล้วดกดกมาก
อ่า เหรอ
ดกมากแล้วอยู่ๆปีนี้มันตายมันเกือบตายเนี่ย
โอ้ เออ อ๋อ
ปีที่แล้วก็มีใบก็ฉีดอาดีเลี้ยงเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> รอดมา ใช้แล้วดีโตเร็ว
ดี <laughs> โตเร็ว
เขาก็ไม่แน่ใจตอนนั้นพ่อเขาให้ไปลองใช้ตอนนั้นเขาปลูกผัก
อ๋อ
เหมือนจะได้ผลผลิตก็น่าจะดีอยู่
อ๋อให้เขาไปลองเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผักก็ใช้เราก็แค่ใช้ถ้าเกิดนั่นก็เอาใช้แค่3 ซีซี
ใช่มันใช้นิดเดียว
3 ซีซีนิดเดียว ถ้าฉีดทุกวันแล้วก็ใช้แค่ซีซีเดียวต่อน้ำ 20 ลิตรใช้ผสมแล้วก็ฉีด
ใช่
ผัก โอ้
นี่ตอนนี้ก็ประคองไว้ก็รอดมา
อ๋อ
กำลังแตก
แตกยอดใหม่แล้ว
มีดอกมีใช่
มีอ๋อมี เป็นพวงเลยโอ้โห โอ้นี่
อันนี้ได้ยาเลยรอดตาย
รอดใหญ่ใช่ไหม
ใช่น่าจะรอดแล้ว
<laughs> รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว ยอดก็แตกใหม่
ใช่ มีทั้งยอดมีทั้งดอกเลย
แตกใหม่แล้ว <laughs> อืมรอดรอดรอดอันนี้รอดแน่ โอ้คาดว่าปีนี้ พ่อคงจะได้
พอประมาณค่ะ
<laughs> พอประมาณเนาะ <laughs> เมื่อก่อนเลย ประมาณได้เท่าไหร่ปีหนึ่ง
ทุเรียนไม่แน่ใจค่ะว่าเท่าไหร่
อ๋อ
แต่แปลงนี้ได้ประมาณ200,000หรือ300,000นี่แหละ
เหรอ
ใช่แค่แปลงนี้แปลงเดียว
แค่แปลงเดียวนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ประมาณ200,000
ประมาณ200,000ถึง300,000เมื่อก่อนก็คล้ายๆกับลองกองเป็นหลัก
ใช่ค่ะเป็นลองกองเป็นหลัก
เนาะเป็นลองกองเป็นหลักเนาะ เมื่อก่อนสมัยก่อนลองกองราคาดี
ใช่
พูดถึงราคานกกระจิบกับหมอนทอง ช่วงหมอนทอง เนาะ
มันก็พอๆกันนะคะ
อ๋อพอๆกัน
ใช่
อ๋อ
มันแล้วแต่ว่าตรงช่วงถูกหรือแพง
อืม ปีที่แล้วได้ เยอะไหม
ปีที่แล้วต้นนี้ยังไม่ค่อยเยอะค่ะเพิ่งเยอะปีนี้
เพิ่งจะปีนี้ใช่ไหมอ๋อหลังจากฉีดแล้วเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs>
รอดูปีหน้า
เดี๋ยวรอดู เราต้อง อ๋อนี่เราก็เริ่มแต่งบ้างเลยเนาะช่วยให้เขา
มันออกเยอะค่ะมันก็เลยต้องแต่งดอกออกหน่อย
ใช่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 
มันออกเยอะจนปลายกิ่งแบบนี้เอง
โอ้ โอ้โห กิ่งเล็กกิ่งน้อย
ใช่มันออกปลายหมด
ออกหมดเลย โอ้โห อืม คาดว่าต้นจะไว้ประมาณสักกี่ลูก
ประมาณ
ต้น
20-30ลูกน่าจะได้หรือเปล่าค่ะ
ประมาณนี้ได้ พอยังเล็กอยู่เนาะ
ใช่ยังไม่แน่ใจต้องรอก่อน
ยังไม่แน่ใจ <laughs> ดูมันต้นไอ้ลูกสมบูรณ์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คัดลูกอีกทีนึง ไปแต่ง โอ้
โดนมาหลายอย่างแล้ว
อ๋อโดนหลายอย่างแล้ว
ใช่ เพิ่งเจอเนี่ยถูกแล้วมันดี
อ๋อเพิ่งมาเจอ
ใช่มัน
มั่นใจเลยที่เนี่ยท่านี่เนาะ
ใช่มันใช้น้อยแล้วมันดีอ่ะมันรัดดี
อ๋อ เออ ใช่ มันดีตรงเนี้ย
ใช่
มัน ด้วย
ใช่
แล้วสบายใจด้วยใช้
ใช่
<laughs> นี่หลังจาก ที่ใช้ ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเนาะ ตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วใช่ไหม
ใช่เริ่มเห็น
เริ่มเห็นผลแล้วเห็นชัดเจนเลยใช่ไหม
เห็นชัดด้วย ใช่ค่ะ
โอ้นี่ ก็แสดงว่ามีความมั่นใจขึ้น
ใช่มั่นใจมากตอนนี้
มั่นใจมากเลย <laughs> แล้วหลังจากที่เราใช้ตัวนี้แล้วยังตัวอื่นล่ะ
ค่ะ
ตัวเอามาร่วมด้วยไหม
ตัวอื่น ตัวอื่นไม่ค่อยได้ใช้ค่ะตอนนี้ส่วนใหญ่จะใช้พวกยาจับใบแล้วก็ยาฆ่าแมลงแล้วก็อาดีค่ะ
อ๋อ เอามาก็ตัวอื่นก็ใช้ได้มาผสมกันนิดๆหน่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
จากปริมาณที่เคยใช้เยอะหรือว่า นั่นเราก็ใช้ลงมาแค่นิดเดียว
ใช่ค่ะ
ผสมใช้นิดเดียวได้แต่ก็เขาก็นานๆใช้สักทีหนึ่ง
ใช่ค่ะใช้อันนี้มันไม่เป็นพิษต่อร่างกายมาก
ใช่นี่แหละ มันดีตรงนี้คือ ปลอดภัย
ใช่
ปลอดภัยชีวิตร่างกายปลอดภัย
ค่ะ
เนาะ
มันยุคใหม่วัยรุ่นดูแล
ยุคใหม่นี่ยุคใหม่วัยรุ่นเลยนี่20เท่าไหร่นะ
ใช่
อายุ
24ค่ะ
24นี่ แล้วจะเป็นผู้สืบสาน สวนอะไรนะ
สวนแววเพชรค่ะ
แล้วสวนแววเพชรนี่จะเป็นผู้จัดการคนต่อไป <laughs> เพราะพ่อเริ่มมอบให้แล้ว
ใช่
<laughs> นี่